ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยได้จ้องไปที่ประตูที่กว้างใหญ่ข้างหน้าของเขา ภายใต้แสงแดดที่สาดส่องตกกระทบลงที่มันนั้นความงามของมันนั้นเป็นสิ่งที่เกินจะบรรยายออกมา แต่มันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับตระกูลเช่นตระกูลต้วนมู่ ชิงสุยส่ายหน้าของเขาหลังจากนั้นเขาก็หันกลับไปยิ้มให้ตี้เฉินท่อยู่ข้างหลังในขณะที่นั้นก็ยิ้มกลับมาหาเขาที่รักของข้าเจ้าต้องการที่จะเข้าไปหรือไม่ ชิงสุยยิ้มให้กับเธอที่อยู่ข้างหลังของเขาตี้เฉินยิ้มแต่ก็ยังแสดงท่าทีโมโหออกมาเล็กน้อยในตอนนี้ไปทางชิงสุยจากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปที่ประตูขนาดใหญ่และยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ชิงสุยลูบจมูกของเขาขณะที่เดินตามหลังสาวงามคนนี้เข้าไปทางประตูขนาดใหญ่ด้วยรอยยิ้มขณะนี้มียามสองคนที่ยืนอยู่หน้าประตูขนาดใหญ่ดังกล่าว แม้พวกเขานั้นจะมีความสูงเท่าเท่ากับชิงสุยแต่พวกเขานั้นดูอ่อนแออย่างมากพวกเขานั้นเป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ระดับเทวเซียนเทียนเท่านั้นระดับเซียนเทียนได้แค่เป็นยามเฝ้าประตูเท่านั้นหรือ ชิงสุยนั้นตกตะลึงถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลต้วนมู่ผู้บ่มเพาะในระดับเซียนเทียนนั้นไม่ใช่ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในระดับต่ำเลยแต่พวกเขานั้นทำได้แค่เป็นยามของตระกูลดังกล่าว ในมหาทวีเมฆามรกตนั้นผู้บ่มเพาะรับนี้นั้นจะได้ว่าเป็นขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้บางทีพวกเขานั้นอาจจะได้รับค่าตอบแทนที่มากมายก็ได้จึงได้มาทำหน้าดังกล่าวจึงทำให้พวกเขานั้นตัดสินใจมาทำหน้านี้ในตอนนี้ ขอโทษนะไม่ทราบพวกท่านนั้นมาหาใครหรือเสียงที่ดังก้องขึ้นทำให้ชิงสุยกลับมามีสติอีกครั้งชิงสุยนั้นตระหนักได้ว่าคนที่ถามออกมานั้นเป็นที่มีอายุกลางคนและตัวเขานั้นไม่ได้สูงกว่าชิงสุยสักเท่าไหร่ ข้านั้นมาหาท่านหญิงต้วนมู่ชิงสุยตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มพวกเจ้าเกิดอะไรขึ้นหรือคุณชายชิงสุยชายวัยกลางคนได้เดินเข้ามาจากข้างหลังประตูได้ถามไปที่ยามในตอนนี้ และก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชิงสุยที่ยืนอยู่ข้างๆยามทั้งสองท่านอาวุโสรู้จักข้าด้วยหรือชิงสุยไม่เคยคิดว่าเขานั้นจะเป็นที่รู้จักของชายคนนั้น แม้ว่าเขานั้นจะได้สร้างชื่อเสียงไว้บ้างแล้วแต่เขานั้นก็ไม่คิดว่าเขานั้นจะเป็นที่รู้จักของคนที่นี้อย่างเรียกข้าว่าท่านอาวุโสเลยมันนั้นไม่เหมาะสมโปรดเรียกข้านั้นว่าผู้เฒ่าฉีดีกว่าคุณชาย ท่านหญิงได้สั่งข้าไว้ว่าหากท่านมาให้ตอนรับท่านอย่างดีและรีบพาท่านไปพบกับนางยินดีตอนรับพวกท่านสู่คฤหาสน์ตระกูลต้วนมู่ของเรา ใจวัยกลางคนกล่าวออกมาอย่างสุภาพขอโทษต้องรบกวนท่านแล้วชิงสุยและตีเฉินนั้นได้เดินตามชายวัยกลางคนนั้นเข้าไปยังข้างในตระกูลต้วนมู่บรรยากาศข้างในนั้นค่อนข้างจะหรูหราและสง่างาม แม้แต่วังเทวโลกนั้นก็ไม่อาจจะสามารถเทียบได้กับสถานที่แห่งนี้แม้ว่าวังเทวโลกนั้นจะเป็นนิกายอันดับแห่งของมหาทีปเมฆามรกตแต่มันนั้นก็มิอาจเทียบได้กับคฤหาสน์แห่งนี้ และที่สำคัญการที่จะก่อตั้งตระกูลที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้นั้นมันนั้นจำเป็นที่ต้องใช้อำนาจที่มากมายมหาศาลและทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่ามากมายแค่เรื่องนี้วังเทวโลกนั้นก็ไม่สามารถเทียบกับตระกูลต้วนมู่ได้แล้ว อาการส่วนมากในที่นั้นถูกทาไปด้วยสีเขียวอ่อนๆมันนั้นช่วยทำให้จิตใจของผู้คนนั้นสงบลงเมื่อเห็นสีที่สบายตาเหล่านั้นบริเวณภายนอกนั้นถูกออกแบบได้อย่างน่าประทับใจมันนั้นดูสวยงามและแฝงไปด้วยเสน่ห์ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นงานแกะสลักมากมายที่เรียงรายไว้รอบคฤหาสน์มีนอกจากนั้นมีตึกที่จัดเรียงตามหลักหยินหยางเรียงรายอยู่นับไม่ถ้วนภายหลังของตึกเหล่านั้นมีภูเขาที่สง่างามตั้งอยู่ มันนั้นทำให้ที่นี้ดูร่มรื่นและเป็นธรรมชาติอย่างมากเมื่อมองเขาไปข้างในนั้นสามารถเห็นธารน้ำไหลที่มีต้นกำเนิดมาจากน้ำตกที่ภูเขาข้างหลังที่แห่งนี้นับว่าเป็นสวงสวรรค์ที่แท้จริงบนโลกแห่งนี้ หลังจากเดินผ่านส่วนที่เป็นภูเขาเข้าไปชิงสุยนั้นสามารถเห็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งของที่พังทลายแต่ก็มีคนจำนวนมากที่กำลังซ้อมแซมและสร้างพวกมันนั้นขึ้นมาใหม่ในตอนนี้ นี้เป็นสาเหตุที่เขานั้นได้ยินสียงที่ดังกึกก้องมาในครั้งก่อนหน้าที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่สวมใส่ชุดแบบเดียวกันถึงจะมีผู้คนมากมายแต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับวังเทวโลกของเขา อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็มีจำนวนไม่ต่ำแก่ว่าแสนคนในตอนนี้และพวกเขานั้นก็เป็นผู้บ่มเพาะชั้นยอดของมหาทวีปแห่งนี้ในขณะนั้นมีกลุ่มคนเข้าออกไปมาบริเวณนั้นอย่างวุ่นวาย และก็มีคนส่วนน้อยที่เดินอยู่ที่นั้นด้วยตัวเอง ส่วนมากพวกเขานั้นจะนั่งอยู่บนสัตว์อสูรเกือบทั้งหมด จากนั้นพวกชิงสุยนั้นก็ได้เดินไปอีก 1,000 เมตรและเลี้ยวไปทางด้านซ้าย และก็เดินต่อสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ความเงียบสงบได้กลับมาปกคลุมพวกเขาอีกครั้ง บรรยากาศที่สง่างามที่จางหายไปได้กลับมาเหมือนเก่าเช่นเคย ตกนี้เป็นพื้นที่ใจกลางของตระกูลต้วนมู่ มันนั้นเป็นสถานที่งดงามยิ่งกว่าข้างนอกอย่างมาก มีต้นไม้ที่ล้ำค่ามากมายและดอกไม้หายากอีกหลายชนิดในโลกแห่งนี้ปลูกอยู่ ชิงสุยนั้นรู้สึกตกตะลึงในสิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้ จากนั้นพวกเขานั้นก็ได้ตรงไปที่ลานเล็กๆข้างหน้า ซึ่งมีหญิงสาวสี่คนนั้นยืนเฝ้าอยู่ ข้าอยากทราบว่าพวกท่านคือใคร หญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านซ้ายสุดที่เป็นผู้นำได้ก้าวออกมาและกล่าวกับชิงสุยให้พวกเขาเข้าไป ในขณะนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ได้ดังออกมา หญิงสาวผู้นั้นจึงได้ถอยกลับที่เดิมของเธอ ขณะนั้นเองชิงสุยนั้นได้เห็นท่านหญิงต้วนมู่ที่กำลังเข้ามาใกล้ โดยมีต้วนมู่หลิงเฉวงที่ติดตามเธอมาอย่างใกล้ชิดต้วนมู่หลิงเฉวงที่สวมใส่ชุดสีฟ้าอ่อนๆได้ตาโตขึ้นเมื่อมองไปที่ตี้เฉินที่อยู่ข้างหลังชิงสุย ความตื่นเต้นที่ผิดปกติได้ปรากฏขึ้นในสายตาของเธอ ก่อนที่เธอจะควบคุมตัวเองและมองไปที่ชิงสุย ในตอนนี้ท่านหญิงต้วนมู่ได้ยิ้มออกมาและกล่าว ในที่พวกเจ้านั้นก็มาถึงสักที ชิงสุยนั้นตอบกลับไปว่า ขอโทษที่ข้านั้นมารบกวน ไม่เจ้านั้นไม่ได้รบกวนอะไรข้าเลย ท่านหญิงต้วนมู่กล่าวออกมาอย่างมีความสุข ชิงสุยนั้นจ้องมองไปที่ต้วนมู่หลิงเฉวง ที่ยืนอยู่ใยหน้าของนั้นไม่มีการแสดงออกถึงอารมณ์และความรู้สึกแต่อย่างใดในขณะที่เขานั้นถึงที่นี้ จากนั้นชิงสุยนั้นมองกลับที่ตี้เฉินที่อยู่ข้างเขา พวกเธอนั้นจัดว่าเป็นยอดสาวงามของแผ่นดินก็ว่าได้ คนหนึ่งนั้นมีความงามดังเทพธิดาที่มาจากสวรรค์ อีกคนนั้นก็มีความงามที่เย็นชาดังราชินีน้ำแห่ง พวกเธอนั้นมีความงามที่แตกต่างกันอย่างมากมาย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าพวกเธอนั้นเป็นสาวงามที่สุดคนหนึ่งที่เขานั้นเคยเจอมา ชิงสุยนั้นไม่สามารถอดที่จะคิดถึงตอนนี้เขานั้นเจอเธอที่เทือกเขาผลบุพชาติไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในที่แห่งนั้นมันได้จารึกลงไปในหัวใจของเขาแล้ว และครั้งที่เอนั้นเรียกเขาว่าสามีในครั้งก่อนมันนั้นก็ยังดังก้องอยู่ในหัวใจของเขา ชิงสุยนั้นไม่มีทางที่จะลบเลือนมันได้จากหัวใจของเขา สามีที่รักของข้าเสียงสั่นสะท้านที่หนาวเหน็บได้ดังขึ้นในหัวเขาของเขามันนั้นทำให้เขานั้นนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีตในทางกลับกันทุกครั้งที่ต้วนมู่หลิงเฉวงเห็น ชิงสุยมันนั้นก็ทำให้เธอนั้นนึกถึงฉากนี้ได้ที่เทือกเขาผลบุพชาติเช่นกันไม่เพียงแค่เขานั้นได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของเธอแต่เธอนั้นก็ยังถูกบังคับให้เรียกเขาว่า ที่จริงตอนนี้เธอนั้นควรเกลียดเขาอย่างมากแต่ถึงอย่างไรเขานั้นก็เป็นคนที่ช่วยแท้ของเธอไว้และนอกจากนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นเธอนั้นยังจำเงาของแผ่นหลังผู้ชายคนนี้ได้อย่างดี เขานั้นเป็นคนที่ช่วยชีวิตของเธอในครั้งก่อนและได้พยายามปกป้องเธอจากอันตรายต่างๆเขานั้นได้ใช้ร่างกายของเขานั้นเป็นโล่เพื่อป้องกันไม่ให้เธอนั้นได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเธอจึงไม่รู้ว่าตอนนี้เธอนั้นควรเกลียดเขาหรือควรเคารพเขากันแน่ชิงสุยก้มหน้าลงเล็กน้อยในขณะที่เดินไปที่ลานพวกเขานั้นได้เดินตรงไปที่ศาลาจากนั้นพวกเขานั้นได้นั่งลงและพูดคุยกัน ขณะนั่งลงอย่างเป็นกันเองที่โต๊ะหินอ่อนทรงกลมเล็กๆในเมื่อพวกเจ้านั้นมาถึงที่นี้แล้วทำไมถึงไม่พักอยู่ที่นี้สึกระยะหนึ่งละท่านหญิงต้วนมู่ยิ้มและกล่าวกับติเฉินและชิงสุย เธอนั้นกล่าวออกมาอย่างเป็นมิตรและเป็นกันเองมันนั้นจึงทำให้คนที่ฟังอยู่รู้สึกเป็นกันเองอย่างมากบรรยากาศในตอนนี้ค่อนข้างมีชีวิตชีวาและเป็นกันเองดังราวกับเป็นการพูดคุยของครอบครัวครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่ง ท่านหญิงตอนนี้ใครนั้นเป็นผู้ที่กุมอำนาจของมหาทวีปแห่งนี้กันและพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนท่านพอจะทราบหรือไม่ชิงสุยนั้นเริ่มถามคำถามที่เขานั้นต้องการรู้ออกมา เขานั้นเคยได้ยินถึงขุมอำนาจที่แข็งแกร่งมากมายในมหาทวีปแห่งนี้จากอาวุโสเกอร์แต่เขานั้นก็ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนกันเมื่อท่านหญิงได้ยินคำพูดของชิงสุยเธอนั้นก็ไม่รู้สึกแปลกใจ มีทางตรงข้ามเธอนั้นกลับยิ้มออกมาเบาๆและอธิบายเขาในอาณาจักรแห่งนี้ขุมอำนาจที่แข็งแกร่งมากมายพวกเขานั้นมีอยู่ทุกๆเมืองใน81เมืองทั้งหมดแต่มีขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่เป็นที่โจษจัน อยู่ไม่กี่แห่งเท่านั้น เช่นนิกายพุทธองค์นิกายทวารอสูรตระกูลถังนิกายจักรพรรดิมังกรคีรีเมืองฟ้ากระจ่างเมืองรัตติกาลเป็นต้น นั้นคือขุมอำนาจหลักๆที่เป็นที่รู้จักกันในมหาทวีปธรรมไตรรงค์แห่งนี้ ทุกๆนิกายนั้นเป็นขุมอำนาจที่ทรงพลังอย่างมาก มีผู้คนนับ100 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในที่นั้น แต่ถ้าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในมหาทวีปแห่งนี้คงจะเป็นเมืองภูตวิญญาณที่แห่งนั้นเป็นที่ที่อันตรายที่สุด มันนั้นถูกปกครองด้วยกองโจรไม่มีกฎหมายหรือแม้แต่ใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว และที่มาของภูตวิญญาณนั้นเกิดมาจากคนที่อาศัยอยู่ทุกๆคนนั้นเป็นโจรที่โหดร้าย พวกเขานั้นจะฆ่าทุกๆคนที่พวกเขาอยากฆ่า ไม่ว่าเด็ก ผู้หญิงคนแก่ก็ไม่มีของยกเว้นจนทำให้เมืองเมืองนั้นถูกย้อมได้ด้วยสีแดงโลหิตนั้นคือที่มาของเมืองแห่งนั้นเคยมีขุมอำนาจต่างๆร่วมมือกันมากมายแต่ก็ไม่สามารถกำจัดพวกเขาไปได้ พวกเขานั้นมีความสามารถที่แข็งแกร่งและมีผู้นำที่ชาญฉลาดจึงทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะลบล้างพวกเขาออกไปจากเมืองแห่งนั้น แต่ก็เพราะขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นเกรงกลัวที่จะสูญเสียสมดุลอำนาจไปจึงไม่ได้คิดลงมือที่จะทำลายเมืองนั้นอย่างจริงจัง นั้นก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขานั้นยังคงอยู่ได้มาจนถึงเดี๋ยวนี้ ท่านหญิงต้วนมู่อธิบายให้ติเฉินและชิงสุยฟังในตอนนี้ ท่านหญิงแล้วนิกายพุทธองค์นั้นมีความแข็งแกร่งมากน้อยเพียงใด นิกายพุทธองค์ตั้งอยู่ในเมืองพุทธะได้รับการยกย่องว่าเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแห่งนี้แทบไม่มีนิกายอื่นๆที่กล้าเปรียบเทียบกับพวกเขาการมีเรื่องกับพวกเขานั้นเท่ากับขุมหลุมฝังตัวเอง นอกจากนั้นเขานั้นยังมีสาวกอยู่ทุกๆที่และสามารถหาพวกเขาได้อย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีใครนั้นร่วงรู้ถึงความเป็นมาเรื่องราวภายในของพวกเขา และก็ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขา ท่านหญิงต้วนมู่อธิบายออกมาในตอนนี้ชิงสุยนั้นได้ถามไปอย่างต่อเนื่อง สลับกับคำตอบของท่านหญิงต้วนมู่ไปมา ทั้งหมดนี้เป็นการสนาทนาของพวกเขาเพียงสองคนเท่านั้น ตี้เฉินและต้วนมู่หลิงเฉวงนั้นไม่ได้กล่าวอะไรออกมาเลยในขณะนี้ ท่านหญิงจากนิกายทั้งหมดที่ท่านกล่าวมานั้น มีผู้บ่มเพาะที่อยู่ในจุดสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธหรือไม่ ชิงสุยนั้นไม่มั่นใจว่าจะมีผู้บ่มเพาะที่อยู่ในจุดสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธอยู่ในกลุ่มในพวกเขาหรือไม่จึงได้ถามออกมา แม้แต่เรื่องนี้ท่านหญิงต้วนมู่นั้นก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ เธอนั้นไม่ค่อยมั่นใจที่จะตอบออกมาข้าเองก็ไม่มั่นใจในเรื่องนี้สักเท่าไรเกี่ยวกับผู้บ่มเพาะที่อยู่ในจุดสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธแต่ข้าเคยได้ยินมาว่าในมหาทวีปแห่งนี้นั้นก็ยังคงผู้บ่มเพาะที่อยู่ในจุดสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นอยู่ที่ไหนและเป็นใคร ท่าหญิงต้วนมู่ตอบออกมาหลังจากคิดอยู่ขณะหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงและมีหญิงสาวสองคนยกอาหารเข้ามาวางที่โต๊ะในตอนนี้ อาหารเหล่านี้นั้นมันนั้นไม่ได้มีรสชาติที่ดีเลิศเหมือที่เจ้าทำ ได้โปรดอย่าถือสาเกี่ยวกับรสชาติของมันเลย ท่านหญิงต้วนมู่นั้นเคยได้รับประทานอาหารที่ชิงสุยนั้นได้ทำงานมา ทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าอาหารใดๆในโลกนี้ก็ไม่สามารถสู้อาหารที่เขานั้นทำได้ อาหารที่เลิศรสในเมื่อก่อนกลับกลายเป็นอาหารที่แสนธรรมดาเมื่อเทียบกับอาหารที่ชิงสุยนั้นได้ทำให้เธอทาน มันนั้นก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เหตุผลที่อาหารที่ข้าได้ทำนั้นมีรสชาติที่ดีกว่าอาหารที่คนอื่นได้ทำนั้นเป็นเพราะข้านั้นมีวัตถุดิบที่ดีเยี่ยมเท่านั้นเอง เช่นเดียวกับใบชาที่ข้านั้นได้มอบให้ทานไปในก่อนหน้านี้ หากท่านต้องการข้านั้นจะเตรียมวัตถุดิบเหล่านั้นไว้ให้ท่านหญิงเอง ชิงสุยนั้นสามรถรู้ได้ทันทีหารที่ตั้งอยู่บนหน้าเขาในตอนนี้ได้ถูกปรุงขึ้นจากพ่อครัวชั้นยอดไม่ลืมเกี่ยวกับมันไปเลย ในตอนนี้ข้านั้นพอที่จะจัดการกับความต้องการพวกนั้นได้ แต่ถ้าเจ้าได้มอบพวกมันให้กับข้าอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่พวกมันนั้นหมดลง เขานั้นคงจะไม่สามารถทดต่อความต้องการเหล่านั้นได้เป็นแน่ เธอนั้นได้กล่าวออกมาอย่างติดตลกและหยอกล้อชิงสุย ตอนนี้ชิงสุยและตี้เฉินนั้นได้พักอยู่ที่ตระกูลต้วนมู่เป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วทุกอย่างนั้นได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่เดินกับการเที่ยวชมรอบๆเมืองต้วนมู่พร้อมกับตี้เฉินและต้วนมู่หลิงเฉวงท่านหญิงต้วนมู่อี้ลู่หยานนั้นเป็นภรรยาของต้วนมู่หลิงเขานั้นอัจฉริยะเก่งการของตระกูลต้วนมู่ นอกจากนี้เขานั้นยังเป็นคนที่มีเส้นลมปราณทะเลหยางอันลึกลับเขานั้นเป็นทายาทของตระกูลและเขายังจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อรุ่นต่อไปในอนาคตต่อจากปู่ของเขาโดยข้ามจากรุ่นบิดาของเขามาที่เขาโดยตรง นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเริ่มอิจฉาในตัวของเขาและวางแผนที่ขัดขวางเขา ไม่เพียงแค่นั้นแต่ยังมีคนภายนอกที่ต้องการให้เขาตาย จึงได้ร่วมมือกับคนในตระกูลเพื่อสังหารเขา การตายของต้วนมู่หลิงทำให้อี้ ลู่หยานนั้นโกรธอย่างมากจนบ้าคลั่งและทำให้การพลังบ่มเพาะที่แอบซ่อนอยู่ของเธอนั้นตื่นขึ้นมา ผู้คนที่ต่อต้านสามีของเธอนั้นถูกเธอไล่สังหารไปจนหมด จงทำให้คนอื่นๆในตระกูลไม่มีใครกล้าที่จะต่อต้านพวกเขานั้นหวาดกลัวเมื่อได้เจอกับแรงกดดันที่มหาศาลของเธอ และเป็นที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ที่ตระกูลต้วนมู่นั้นมีทุกวันนี้นั้นก็เพราะเธอ ถ้าไม่มีเธออยู่ตระกูลต้วนมู่นั้นคงถูกลบออกไปจากกลุ่มมหาอำนาจไปแล้วในตอนนี้เมืองต้วนมู่ถนนสวรรค์ ถนนสายนี้เป็นถนนที่สวยที่สุดในเมืองต้วนมู่และยังเป็นถนนที่ไม่อนุญาตให้มีรถเข็นสัตว์อสูรทุกชนิดผ่านนอกจากนี้มันนั้นยังคงกลิ่นอายของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเอาไว้มันนั้นถูกรักษาไว้อย่างดี ชิงสุย ตี้เฉิน และต้วนมู่หลิงเฉวงกำลังเดินไปตามท้องถนนสถานที่นี้เต็มไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา แต่ก็ไม่มีผู้ชายที่หล่อเหลาหรือผู้หญิงสวยสวยงามเลยสักคน แต่มันนั้นก็ดูมีชีวิตชีวาอย่างมาก ตอนนี้ตี้เฉินนั้นได้ยืนอยู่ข้างๆชิงสุยไม่ว่ามันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ แต่ต้วนมู่หลิงเฉวงนั้นได้ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของชิงสุย มันนั้นทำให้ชิงสุยนั้นยืนอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสอง นอกจากนั้นแล้วเขานั้นได้ยืนอยู่ตรงกลางพวกเธอแล้ว พวกเธอทั้งสองนั้นยังเป็นสาวที่งดงามอย่างมาก มันนั้นทำให้ผู้คนมากมายนั้นอิจฉาในตัวของเขา นั้นมันท่านหญิงต้วนมู่หลิงเฉวงไม่ใช่หรือใช่ แต่ผู้ชายคนนั้นคือใครกัน ท่านหญิงนั้นกำลังคบอยู่กับผู้ชายคนนั้นร่วมกับสาวงามคนนั้นหรือ ข้านั้นอยากเป็นคนนั้นจริงๆ เขานั้นมันน่าอิจฉาจริงๆเป็นช่วงเวลานี้ชิงสุยได้กลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจไปแล้ว ตี้เฉินได้ยิ้มเบาๆออกมาและมองไปที่ชิงสุยในขณะเดียวกัน ชิงสุยนั้นได้ยื่นมือออกไปและคว้ามือของเธอ ทำให้เธอนั้นตื่นตระหนกและถอนตัวออกไปข้างหลังด้วยความตกใจ และเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจ หลิงเฉวง นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ในขณะนี้เขานั้นได้ยินเสียงผู้ชายที่น่าสนใจอย่างมาก แม้แต่ชิงสุยนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าเสียงนี้ฟังดูไพเราะอย่างมาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ